เฮาจะมาเฮ็ดการนึ่งปลาทูเนาะจ้ะ ก็เอาเกลือใส่ เกลือใส่น้ำ 1 ลิตร เกลือประมาณ 7-8 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ต้มให้น้ำเดือด แล้วก็ปิดไฟไว้เนาะจ้ะ ให้น้ำมันเย็น ก็ให้เกลือละลายให้มันเดือดก่อน ก็ปิดไฟไว้ ให้มันเย็นจักหน่อยหนึ่ง ก็เอาปลาลงเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็เตรียมใบตองอิหยังไว้จ้ะ เฮาก็สิมาใส่แบบนี้ ปลาทูนึ่ง เพราะเฮาบ่มีเข่งเนาะจ้ะ เฮาก็สิเอาตะแกรง แล้วก็เอาปลาทูลง ต้องให้มันจมน้ำเนาะจ้ะ เฮาก็สิเปิดไฟอ่อนนำก็ได้เนาะจ้ะ ปลาทูลงไป อุ้ย รู้สึกว่ามันบ่ทันตาย มันก็สิโดดอยู่ ก็สิเอาแช่ไว้เนาะจ้ะ น้ำมันก็ยังร้อนอยู่เนาะจ้ะ เฮาก็สิแช่จั่งซี้ไปจักพักหนึ่งเนาะจ้ะ เฮาก็จะบ่คนมัน เพราะว่าเนื้อปลาทูเฮาจะแตก แต่เฮาต้องกดให้มันจมน้ำ ต้องน้ำเดือดๆ แล้วก็เฮ็ดให้ไฟมันอ่อนๆ เนาะจ้ะ เนื้อปลาทูเฮาสิได้บ่ลอก อันนี้ก็คือนึ่งปลาทู แต่ปกติเฮาก็ต้องใส่เข่งเนาะจ้ะ อันนี้เฮาบ่มีเข่ง เฮาก็ใส่ตะแกรงที่มันเป็นรูๆ สามารถที่จะยกขึ้นได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เฮ็ดจนท้องมันแตกแล้วล่ะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ถ้าไปกินที่ทำงานเนาะจ้ะ อยู่เวียดนาม เฮ็ดแล้วก็สิฟรีซตู้เย็นไว้ ไฟมันเริ่มค่อย เฮาก็จะเร่งไฟขึ้น เพื่อเฮาจะเฮ็ดชุดใหม่เนาะจ้ะ อันนี้ก็พอละ พอกามันได้ที่ เฮาก็ตักออกเนาะจ้ะ ปกติเฮาจะแช่น้ำเกลือก่อนเนาะจ้ะ บ่ให้หนังปลาทูมันแตก เฮาก็สิมาตักใส่ อันนี้เฮาก็สิเก็บไว้ได้โดนเนาะจ้ะ ก็ใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้ ปกติปลาทูมันจะบ่แตกเนาะจ้ะ อันนี้ควักใส่ควักพุงมาหลาย มันแตกออกเบิดแล้ว จริงๆ เขาเฮ็ดขายต้องงาม อันนี้เฮ็ดไว้ถ้าไปกินที่ทำงานเนาะจ้ะ ไฟมันก็จะเริ่มเดือด อันนี้มันก็สิเป็นตะแกรงมีรูเนาะจ้ะ ไฟมันเริ่มเดือด พอมันเดือดแล้วเราก็เร่งไฟ หรือว่าเราปิดไฟ หรือว่าเราจะลดไฟลงก็ได้เนาะจ้ะ ลดไฟลงจักหน่อย ใช้ไฟอ่อนเนาะจ้ะ หนังปลามันจะได้บ่แตก หรือเราปิดไฟเลยก็ได้ คันความร้อนเราใช้ได้ เราก็สิเอาปลารุ่นใหม่ลงเนาะจ้ะ มันก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ ก็รอจักหน่อย ใส่เกลือ 7 ถึง 8 ช้อนเนาะจ้ะ น้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งหรือลิตรครึ่ง เราก็สิให้น้ำเดือดๆ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นจักพักหนึ่ง น้ำเดือดแรงบ่ได้เด้อจ้ะ หนังปลามันจะแตก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเบิ่ง อันนี้มันก็เสร็จวิธีส่ำนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวมันได้ที่เราก็เอาขึ้น เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดปลาทูเค็มต่อเนาะจ้ะ ปลาทูเค็ม เราซื้อปลาทูมาหลาย เรากินบ่ทันเนาะจ้ะ ปลาทูสด เราก็เอาเกลือใส่ตะแกรงไว้ เราก็เอาปลาทูที่เราซื้อมาลงไปเรียงไว้ ปลาทูสดเนาะจ้ะ แล้วเราก็สิเทเกลือลงไป ให้มันมิดท่วมปลาทูเนาะจ้ะ แล้วก็ค้างไว้จักหนึ่งคืน ค้างไว้จักหนึ่งคืนเนาะจ้ะ แล้วมื้ออื่นยามมื้อเช้าเรามาเบิ่งว่าผลมันสิออกมาจั่งใด เราก็กลบจนมิดเลยเนาะจ้ะ อันนี้เราก็มาเอาปลาทูที่เราต้มออกจากหม้อกัน อันนี้เราซื้อปลาทูสดมาหลายเนาะจ้ะ เรากินบ่ทันอยู่เวียดนาม เราก็จะมาเฮ็ดเป็นปลาทูนึ่งไว้ ปลาทูนึ่งกับปลาทูเค็ม เราก็มาพักไว้รอมันเย็น เราก็เข้าถุงแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้า แล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นยามมื้อเช้าเราก็สิมาเบิ่งหน้าตาของปลาทูเค็ม เวลามันแช่เกลือข้ามคืนแล้วมันสิเป็นจั่งใด ก็จั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า